สวัสดีครับพบกับสุรข่าวฟุตบอลไทยเราเริ่มต้นกันที่เจ้าหนึ่งชาญณรงค์พรหมศรีแก้วบินสู่ประเทศอังกฤษรับแข้งที่เลสเตอร์ซิตี้ เจ้าหนึ่งชาญณรงค์พรหมศรีแก้วนะครับบินไปอังกฤษลุ้นแมวมองของเลสเตอร์หนึ่งชาญณรงค์พรหมศรีแก้วนะครับดาวเตะวัยรุ่นของทีมชาติไทยเพลย์เมเกอร์ดีกรีทีมชาติไทยของเราจะทัพฉลามชลชลบุรีเอฟซีตอนนี้ย้ายไปทีมไหนยังไม่รู้หลังทัพฉลามชลล่วงหล่นลงไปเล่นในลีกรองฤดูกาลหน้า แต่ล่าสุดเจ้าหนึ่งชาญณรงค์พรหมศรีแก้วกำลังจะได้บินสู่ประเทศอังกฤษไปร่วมฝึกซ้อมอุ่นเครื่องกับสโมสรเลสเตอร์ซิตี้ทีมน้องใหม่พรีเมียร์ลีกอังกฤษเป็นที่แน่นอนแล้วหลังเพิ่งนำทัพแข้งอาแบกมหาวิทยาลัยบัณฑิต ยิงจุดโทษเอาชนะมหาวิทยาลัยนอร์ทกรุงเทพ 6-5 หลังในเวลา 90 นาทีเสมอกัน 0-0 คว้าแชมป์ลูกหนังช้างอยู่แชมเปี้ยนคัพ 2024 ไปเข้าครอง ด้วยเกียรติยศพร้อมรับรางวัลมูลค่ามากกว่า 15 ล้านบาทโดยการเดินทางในครั้งนี้จะไปทัวร์อังกฤษแบบยกเทียมไม่แน่ว่าเจ้าหนึ่งชาญณรงค์พรหมศรีแก้วฟอร์มอาจเข้าตามแมวมองของเลสเตอร์ซิตี้ก็เป็นไปได้นะครับ ด่วนโค่นโหดทีมชาติเวียดนามอัดยับคู่แข่ง 5-1 ทะลุเข้ารอบรอเจอกลุ่มไทย การแข่งขันฟุตบอลอาเซียนU16 ปีบอยแชมเปี้ยนชิพ 2024 นัดสุดท้ายนะฮะรอบแบ่งกลุ่มกลุ่ม B ทีมชาติเวียดนามพบกับทีมชาติเมียนมาณสนามมหาดาสเตเดียมประเทศอินโดนีเซียปรากฏว่าทีมชาติเวียดนามโชว์ฟอร์มสุดโหดนะครับไล่ถล่มเอาชนะทีมชาติเมียนมาไปได้อย่างขาดลอย 5-1 รวม 3 นัดเวียดนามยิงประตูคู่แข่งไปมากถึง 21 ลูกส่งผลให้เวียดนามผ่านทะลุเข้าสู่รอบรองชนะเลิศไปรอพบกับทีมจากกลุ่มไทยนะฮะ ด่วนจุดซุนซับเบลนะฮะกองหน้าลูกครึ่งไทยถูกปล่อยไปเล่นชุดใหญ่ลีกล่างถึงคราวพิสูจน์ตัวเองสำหรับจุดซุนซับเบลนะฮะกองหน้าลูกครึ่งไทยอังกฤษในวัย 20 ปีมีรายงานล่าสุดว่าจูดซุนซับเบลเตรียมออกไปเก็บเลเวลลีกล่างเมื่อสโมสรท็อตแนมฮอตสเปอร์ทีมชั้นนำในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเตรียมปล่อยตัวจูดซุนซับเบลในสัญญายืมตัวเพื่อไปเก็บเกี่ยวประสบการณ์ครั้งสำคัญเพื่อที่จะยกระดับฝีเท้าของตัวเองในฤดูกาล 2024 ถึง 2025 ซึ่งในรายงานจากสื่อต่างประเทศระบุว่าจูดซุนซับเบลกำลังถูกปล่อยยืมตัวสู่ลีกล่างของอังกฤษเพื่อโอกาสในการลงสนามกับทีมชุดใหญ่ที่ไม่ใช่ทีมระดับเยาวชนซึ่งในตอนนี้กำลังพิจารณาถึงขั้นตอนสุดท้ายส่วนจะเป็นทีมใดนั้นเร็วๆนี้เราจะได้รู้กันนะครับแม่ก็น่าเสียดายนะครับทิศทางเนี่ยการค้าแข่งเหมือนคล้ายๆกับเบนเดวิดเลยนะฮะตอนแรกอยู่ทีมดังแล้วค่อยๆลดลงมาไปอยู่ทีมเล็กๆหลังจากนั้นก็ย้ายมาอยู่ประเทศไทยกันเลยทีเดียวนะฮะ เพจอย่างเป็นทางการของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ได้ขึ้นภาพชนาธิปแนวรุกทีมชาติไทย สโมสรโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะครับทีมยักษ์ใหญ่แห่งศึกบุนเดสลีกาเยอรมันดีกรีรองแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกฤดูกาลล่าสุดสร้างความฮือฮานะครับ โดยจับเมสซี่เจชนาธิปสรงกระสินธ์เพลย์เมคเกอร์ตัวเก่งทีมชาติไทยได้ขึ้นหน้าหนึ่งของเพจพร้อมระบุแคปชั่นว่าเจอกันประเทศไทยตอนนี้สโมสรโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะครับเตรียมขนสตาร์ดังของทีม เดินทางมายังประเทศไทยเพื่อการแข่งขันแมตช์พิเศษกับ BG ปทุมในวันที่ 21 กรกฎาคมนี้ที่จะถึงนะฮะ เรียกได้ว่าโด่งดังกันเลยทีเดียวนะครับมีโอกาสได้รับแข่งกับยอดทีมของทวีปยุโรปเลยนะฮะ ฮิโรคาสึมิคามินะฮะตอบประเด็นซัปโปโรคว้านักเตะไทยในเลกที่ 2 หลังจากที่ก่อนหน้านี้มีกระแสข่าวลืออย่างหนักมากว่าสุภชัยใจเด็ดกองหน้าทีมชาติไทยเจ้าของดาวซัลโวสูงสุดไทยลีก 2 สมัยติดเตรียมที่จะย้ายไปผนึกกำลังกับสุภโชคสารชาติร่วมทัพคอนซาโดเลซัปโปโรในช่วงเจลีกญี่ปุ่นเลกที่ 2 นี้ ล่าสุดนะครับฮิโรคาสึมิคามิผู้จัดการทั่วไปสโมสรคอนซาโดเลซัปโปโรออกมายืนยันผ่านสื่อที่ญี่ปุ่นระบุว่าการเสริมทัพในช่วงเลกที่ 2 นี้จะไม่มีการเสริมทัพตัวผู้เล่นจากประเทศไทยหรือเวียดนามตามการรายงานข่าวที่ออกมาซึ่งการเสริมทัพในรอบนี้ผมขอแจ้งให้รับทราบว่าตอนนี้การเจรจากำลังดำเนินไปถึงขั้นตอนสุดท้ายที่มีนักเตะหลายคนรวมทั้งนักเตะชาวต่างชาติคนอื่น ที่มาก็คือสปอร์ตฮอกซิกนะฮะ ด่วน ลาก่อนสรวัตรเดชมิตรนะครับประกาศแขวนสตั๊ดอย่างเป็นทางการแล้วโดยก่อนหน้านี้หลังเจ้าตัวหมดสัญญากับเดดาดารุนอามานทีมในลีกมาเลเซียซุปเปอร์ลีกเมื่อจบเลกแรกฤดูกาล 2022 ถึง 2023 นะครับสรวัตรกลายเป็นนักเตะไร้สังกัดอยู่พักใหญ่และวนเวียนไปในการเล่นฟุตบอลเดินสายอยู่พักหนึ่งจนกระทั่งล่าสุดได้ตัดสินใจแขวนสตั๊ดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว สรวัตรเดชมิตรเป็นหนึ่งในขุนพลทีมชาติไทยชุดแชมป์อาเซียนปี 2022 นะครับ ก็ ขอให้โชคดีนะครับอาจจะเห็นลีลาในการเล่นฟุตบอลเดินสายต่อไปของสรวัตรเดชมิตรนะครับท่านผู้ชม ด่วนไหวไหมปาร์คฮังซอยื่นใบสมัครคุมทีมเอเชียเจอคู่แข่งเป็นร้อย ยื่นใบสมัครคุมทีมในเอเชีย ปาร์คฮังซอนะครับอดีตกุนซือทีมชาติเวียดนามนะครับได้ตัดสินใจมารับงานเฮดโค้ชคุมทีมชาติอีกครั้งแล้วนะครับโดยได้ยื่นใบสมัครคุมทีมชาติอินเดียที่เพิ่งแยกทางกับอีกอร์สติมัต ข่าวจากสื่อวงในของเวียดนามรายงานมาว่าปางฮังซออดีตกุนซือที่ประสบความสำเร็จอย่างยิ่งยวดกับการคุมทีมชาติเวียดนามได้ตัดสินใจมารับงานคุมเฮดโค้ชทีมชาติอีกครั้งแล้วโดยได้ยื่นใบสมัครคุมทีมชาติอินโดนีเซียที่เพิ่งแยกทางกับอีกอร์สตีมัตนะครับ กุนซือชาวโครเอเชียที่คุมทีมมานานถึง5ปีเนื่องจากไม่สามารถพาอินเดียผ่านเข้าสู่ฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกรอบ3โซนเอเชียได้ตามที่วางเป้าหมายกันเอาไว้ โดยเจ้าหน้าที่สหพันธ์ฟุตบอลแห่งอินเดียหรือ AIFF ได้กล่าวกับ Time of India ว่าใบสมัครของปาร์คฮังซอคือหนึ่งใน 214 ใบสมัครของโค้ชทั่วโลกที่ยื่นให้กับสมาพันธ์ฟุตบอลอินเดียโดยจะมีการพิจารณาหลังจากถึงวันขีดเส้นตายวันที่ 3 กรกฎาคม โดยมีรายงานว่า AIFF ได้ความสนใจในตัวของปาร์คฮังซอเป็นพิเศษเพราะเขาประสบความสำเร็จในการคุมทีมชาติเวียดนามในระหว่างปี 2017 ถึงปี 2023 เมื่อพาทีมชาติเวียดนามคว้ารองแชมป์ U23 ปีเอเชียคว้าแชมป์อาเซียนคัพปี 2018 เข้ารอบก่อนรองชนะเลิศฟุตบอลเอเชียนคัพ 2019 เข้ารอบคัดเลือก 3 ฟุตบอลโลกโซนเอเชีย 2022 คว้า 2 เหรียญทองฟุตบอลซีเกมครั้งที่ 30 และ 31 โดยผ่านทีมชาติเวียดนามติดท็อป 100 ของฟีฟ่าแรงกิ้งโลก โดยเป็นที่ 1 ของอาเซียนอีกด้วยโดยเจ้าหน้าที่รายหนึ่งของ AIFF ของสมาพันธ์ฟุตบอลอินเดียได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อว่าปาร์คฮังซอเป็นฮีโร่ของเวียดนามและความสนใจของฟุตบอลอินเดียของเขาก็ถือเป็นสัญญาณที่ดีเขาเคยพาทีมชาติเวียดนามเอาชนะทีมที่อันดับโลกเหนือกว่าได้หลายครั้งแถมเกมโต้กลับ ก็น่าตื่นเต้น และยังเคยพาเวียดนามชนะอินเดีย 3-0 ด้วยในเกมอุ่นเครื่องนะฮะแต่อย่างไรก็ดีนะครับ AIFF บอกว่าก็มีปัญหาเกี่ยวกับค่าเหนื่อยของปาร์คฮังซอที่ก่อนหน้านี้แยกทางกับเวียดนามโดยได้รับเงินเดือนเดือนละ 50,000 เหรียญสหรัฐหรือประมาณ 1,839,000 บาทนะครับซึ่งมากกว่าอินเดียที่จะจ่ายไหวโดยอีกอร์ซิติมัตเพิ่งแยกทางที่ได้รับเงินเดือนเดือนละ 30,000 เหรียญสหรัฐหรือ 1,100,000 บาท โดยฟุตบอลอินเดียยังไม่ได้รับความนิยมเท่ากับคริกเก็ต และมีงบประมาณค่อนข้างจำกัดด้วยโดยตอนนี้ยังมีปัญหาที่อีกอร์สติมัตได้ฟ้องร้องการยกเลิกสัญญาแบบไม่เป็นธรรมกับทางสมาคมฟุตบอลอินเดียอีกด้วยปัจจุบันนะครับปาร์คฮังซอหลังจากหมดสัญญาการคุมทีมชาติเวียดนามแล้วเจ้าตัวยังไม่ได้คุมทีมใดเลยมีเพียงแค่เป็นที่ปรึกษาของสโมสร บันดินในดิวิชั่น 2 ของเวียดนามนะครับและเปิดสถาบันฝึกสอนฟุตบอลเยาวชนในประเทศเวียดนามเท่านั้นนะฮะ นี่คือสรุปข่าวฟุตบอลไทยนะครับท่านผู้ชมเป็นรอบเช้าของวันที่ 29 มิถุนายน